ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาผจญภัยกันในเซิร์ฟเวอร์ EternityCraft กันนั่นเอง เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MMORPG quest แนวเนื้อเรื่องผจญภัย ตี monster ล่าบอสใน dungeon เพื่อเอาของที่ drop มาอัปเกรดอาวุธและชุดเกราะ อีกทั้งยังมีการอัพ status เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง และยังมีระบบ skill ติดในแต่ละดาบที่ไม่ซ้ำกันอีกด้วย ระบบยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ งั้นเราก็ไปดูในแต่ละระบบ พร้อมๆกันในเซิร์ฟเวอร์กันเลยดีกว่าครับ Let's go สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเต๋าจากช่อง Dice_abc กันนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนั้นมาสำรวจและผจญภัยเล่นไปพร้อมๆกันในเซิร์ฟเวอร์ EternityCraft online เองนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อเซิร์ฟเวอร์ผิดยังไง ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมน่าจะ insert ไอ พี พร้อมกับเวอร์ชั่นที่สามารถเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นี้ได้ ให้ไว้บนหน้าจอละกันนะ ไอ พี และเวอร์ชันก็ตามนั้นเลยนี่นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MMORPG เป็น quest แนวเนื้อเรื่อง แต่ก็มี quest ยิบย่อยและระบบที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร บอกเลยว่าการละเล่นของเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่แพ้เซิร์ฟเวอร์ไหนแน่นอนนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่นกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ละกันนะครับหากกดกันแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้งั้นเราก็ไปเริ่มวิธีการเล่นและสาธิตวิธีการเข้าสู่ระบบภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันก่อนละกันนะครับผม let's go ซึ่งวิธีการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นี้ก็แสนจะง่ายมาก เพียงแค่ทุกคนนั้นเปิดตัวเกมตามเวอร์ชันที่ผมได้ทำการกำหนดไว้ให้ จากนั้นกดมาตรงที่คำว่าเล่นหลายคน แล้วทำการกดไปตรงที่คำว่าเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นใส่ ไอ พี ที่ผมได้ทำการขึ้นบนหน้าจอนะตอนนี้ลงไป แล้วที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดตรงนี้นะครับผมที่มันเขียนว่า Resource Pack Server ถามก่อนให้เป็นเปิดใช้งานนั่นเองนะครับผม เพียงแค่นี้นะครับเราก็สามารถกดคำว่าเสร็จสิ้น แล้วทำการดับเบิลคลิกเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นี้ได้เลยนั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราทำการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะบอกนะครับผมอยู่ตรงหน้าจอเลยว่ากรุณาล็อกอินก่อนสำหรับคนไหนที่ล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าเคยสมัครแล้ว มันก็จะให้ใช้คำสั่งทับล็อกอินนั่นเองนะครับก็ให้เราทำการทับล็อกอินนะครับผมตามรหัสนะครับที่เราทำการเคยสมัครไว้เลยนั่นเองนะครับผมในการแนะนำนะครับให้ทำการลง
Okay.
OptiFine ก่อนนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้ Resource Pack มันเกิดอาการบั๊กและก็เพื่อเพิ่มความลื่นให้กับตัวเกมของเราด้วยนั่นเองนะครับผมหากทุกคนทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนนั้นเดินตรงมาตรงนี้นะครับแล้วก็คุยกับผู้ให้ภารกิจเริ่มต้นได้เลยนั่นเองนะครับอ่าพอมันเด้งหน้าต่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดคำว่าแน่ใจไปนั่นเองนะครับอ่ามันก็จะมีทางด้านทีมวิวนะครับพาเราไปในจุดที่มันต้องการให้เราไปนั่นเองนะครับณตอนนี้คือมันให้เรานั้นไปกำจัดไก่นะครับห้าตัวเพื่อที่จะนำมาส่งไอ้เจ้า quest เริ่มต้นนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับผมมีของเพราะว่าผมได้ทำการ
Okay.
survey เล่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะครับมันจะไม่มีของเหมือนกับผมเนาะมันจะให้มือเปล่านั้นมาตีเลยนั่นเองนะครับผมหากเราตีครบตามจำนวนที่มันต้องการแล้วเนี่ยมันจะมีแสงไฟแบบนี้นะครับผมเป็นเส้นทางนะครับผมไปในจุดที่ส่ง
Okay.
quest นั่นเองนะครับผมแต่มันเป็นแนวตรงนะครับข้อเสียของมันเนาะอ่าเราก็เดินตามทางละกันนะครับผมเพื่อไม่ให้มันหลงนั่นเองนะครับผมณตอนนี้ก็คือ ให้เรานั้นไปซื้อนะครับผมใบจากเจ้าผู้เฒ่าตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เอามาให้ไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้อีกหนึ่งทีกดกดไปเลยนั่นเองนะครับข้ามคำพูดไปแต่แนะนำนะครับให้อ่านนะสำหรับคนไหนที่อยากจะรู้เนื้อเรื่องเนี่ยให้อ่านนั่นเองนะครับข้อความที่มันได้ทำการสนทนากับเราแต่ของผมนั้นเล่นผ่านไปแล้วไงก็ไม่ต้องอ่านหรอกนะครับผมเน็กๆไปได้เลยนะตอนนี้นะครับมันก็จะให้เรานั้นมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับเนื่องจากมันให้ไอ้เจ้าคริสตัลอันนี้มานั่นเองนะครับผมเอามาแลกกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนาะมันจะได้เป็นคริสตัลอีกสีหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้าคริสตัลสีนี้นะครับมันเอาไว้เอามาเปิดกล่องสุ่มตรงนี้เพื่อสุ่มของรางวัลหรือว่าดาบต่างๆนานาได้นั่นเองนะครับผมแต่นี้คือเป็นระบบตัว test นั่นเองนะครับอ่าณตอนนี้นะครับเราก็ได้ดาบเริ่มต้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านตรง scoreboard นะครับมันก็จะบอกนะครับว่าให้เรานำดาบอันนี้นะไปให้ไอ้ quest เริ่มต้นตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่าเราก็กดคุยไปได้เลยจากนั้นนะครับมันก็จะให้เรานั้นมาตรงทางด้านจุด work point นั่นเองนะครับผมหรือว่าเอาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือจุด warp นั่นเองนะครับไอแท่นอันนี้จะเป็นทางด้านแท่น warp นั่นเองนะครับผมพอเราเดินมาแล้วเนี่ยมันก็จะนำเรามาอยู่ในสู่ของตัวเมืองหลักเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการพิมพ์วิวนะครับว่าในสถานที่ของแต่ละจุดเนี่ยมีจุดตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับแล้วมีชื่อเรียกว่าอะไรโดยประมาณนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นภาพประกอบประมาณนี้นั่นเองนะครับผมมันก็จะพาเราอันนี้ก็คือจะบอกนะครับว่ากิลสถานที่ภารกิจนั่นเองนะครับก็คือเป็นสถานที่มาคุยรับ quest อะไรต่างๆนานามันจะมีภาพประกอบอยู่อะไรประมาณนั้นเนาะส่วนทางด้านตรงนี้นะครับไอในส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้านเกี่ยวกับการเปิดกล่องสุ่มอ่าอย่างที่ผมได้บอกข้างต้นไปนะครับว่าไอเก็บคริสตัลเนี่ยสามารถเอามาแลกเป็นคริสตัลอีกสีหนึ่งเพื่อเอามาเปิดกล่องสุ่มแลกเป็นดาบและไอเทมต่างๆได้นั่นเองนะครับผมณตอนนี้นะครับเราก็จะได้นะครับของมาจำนวนนึงเลยนะฮะก็จะเป็นด้านดาบทุกชนิดนั่นเองนะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับไม่แบ่งแยกสายนะครับทุกคนสามารถเล่นได้ทุกสายนะครับผมขึ้นอยู่แต่ละคนนะครับว่าจะเล่นแบบไหนเนาะมันก็จะให้ทางด้านสมุดนะครับหนังสือนักผจญภัยนะครับให้อาหารมาแล้วก็ให้ทางด้านแหวนโล่นะครับปีกแล้วก็อันนี้ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่ถอด
Okay.
rune เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นทางด้านแร่หินสลายนั่นเองนะครับเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรเนาะส่วนนี้ก็คือจะเป็นทางด้านยามานาอะไรต่างๆนานาเนาะแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านใบออนไลน์นั่นเองนะครับออนครบสามสิบนาทีจะได้รับไปอันนี้มานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอทำการเดินนะครับผมไปในจุดที่มันให้ไปก่อนละกันเนาะเหมือนจะอยู่ในเมืองเลยนั่นเองนะครับก็เดินตรงไปตรงนู้นนี่มันจะมีไฟแล้วเห็นปะอ่ามันจะชี้เส้นตรงเลยนั่นเองนะครับซึ่งแนะนำให้เดินตามทางดีกว่าสำหรับคนไหนนะครับที่เดินมาแล้วมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ให้ทุกคนนั้นมาคุยกับชาวได้เลยพอคุยเสร็จนะครับมันก็จะให้เรานั้นไป
Okay.
หาเศษผ้านะครับผมของซอมบี้นะครับแล้วก็เออสลามเหนียวหนึบนะครับโดยการไปตีกับไอ้เจ้าพวกสลามนะครับเจ้าซอมบี้นะครับตัวเล็กนั่นเองนะครับเพื่อเอาของที่ drop จากมันเนี่ยนะครับผมมาให้ไอ้เจ้าชาวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการเดินทางก็เดินตามเส้นทางเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมพอถึงโค้งนี้นะครับให้เดินไปตรงนู้นนั่นเองนะครับผมพอเดินมาตรงนี้เสร็จนะครับให้ลงมาตรงนี้เนาะแล้วก็ทำการเดินตามเส้นทางตรงไปได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าเพื่อไปทำการกำจัดนะครับไอ้เจ้าสลามแล้วก็ไอ้เจ้าซอมบี้นั่นเองนะครับเพื่อเอาส่วนประกอบของมันนั่นเองนะครับไปให้ไอ้เจ้าชาวเนาะโอเคก็ตีไปได้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมได้ทำการตีไอ้เจ้าพวกนี้แล้วก็เอาชิ้นส่วนของมันเนี่ยที่
Okay.
drop จากตัวพวก monster เนี่ยนะครับไปให้ชาวเลยแล้วกันนะครับผม ในตอนนี้ผมตี monster พวกนี้จนได้ item เกินที่มันต้องการแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วที่เหลือนะครับก็ให้เรานั้นทำการไปส่ง item นั่นเองนะครับโดยผมขอทำการทับ spawn แล้วก็มาคุยกับชาวได้เลยอ่ามันเป็นคีย์ลัดนะครับในการมาจุดเมืองตรงนี้นั่นเองนะครับผมณตอนนี้นะครับมันให้เรานั้นไปคุยกับยามหน้าเมืองนั่นเองนะครับผมแต่ณตอนนี้ผมขอยังไม่ไปคุยก่อนละกันเนาะในระหว่างที่เราตีพวก
Okay.
monster เมื่อกี้ไปนะครับหากเลเวลเราอัพนะครับมันจะได้แต้มหรือว่าได้ point ในการอัพ skill ด้วยนั่นเองนะครับหรืออัพ status เนาะแล้วดูยังไงว่าเลเวลเราอัพสามารถดูได้ตรงนี้เลยตรงทางด้านที่เก็บเลเวลทั่วไปตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับณตอนนี้ผมเลเวลห้าสิบห้านั่นเองนะครับและวิธีการอัพค่า status อัพยังไงใช่ไหมครับให้ทุกคนนั้นเอาสมุดนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นกดคลิกขวาไปหนึ่งที่แล้วก็เลื่อนมาตรงที่คำว่าตรวจสอบสถานะทับอัพ status นั่นเองนะครับกดคลิกไปหนึ่งที่อันแรกนี้นะครับจะเป็นทางด้านการตรวจสอบสถานะหรือค่าประสบการณ์ของเรานั่นเองนะครับที่เราได้ทำการอัพไปส่วนอันที่สองนะครับจะเป็นการอัพ status และดูค่าที่เรานั้นเคยอัพไปแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะรู้ว่าตอนนี้เรามีแต้มเท่าไหร่สามารถมาเช็คตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมณตอนนี้แต้มคงเหลือของผมเนี่ยเป็นศูนย์แล้วนะครับมันจะได้ก็ต่อเมื่อเลเวลเราอัพนั่นเองนะครับโดยประมาณเนาะแล้วเราก็สามารถเอาแต้มที่เราอัพเนี่ยมาเลือกค่านะครับที่เราต้องการได้เลยนั่นเองนะครับณตอนนี้ที่ผมอัพไปก็คือจะเป็นทางด้านค่าพลังโจมตีอะไรต่างๆนานาเราสามารถ
Okay.
create นะครับสายที่เราต้องการได้เลยนั่นเองนะครับโดยประมาณเนาะแล้วนะตอนนี้นะครับผมผมควรที่จะไปหาไอ้ยามหน้าประตูนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมว้าไปเลยละกันเนาะกดคุยไปได้เลยนั่นเองนะครับ
Okay.
อ่ามันก็จะพาเรามาเจอหลุมอันนี้ซึ่งไอ้เจ้าหลุมเมื่อกี้มันจะเป็นเหมือนจัมป์อะครับที่จัมป์กระโดดสูงไปนะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นโบยบินบนอากาศได้นั่นเองนะครับผมโดยประมาณเนาะเดี๋ยวผมสาธิตวิธีการใช้ให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่าขั้นตอนแรกก็ให้เราเดินไปที่หลุมเมื่อกี้นะครับจากนั้นก็กระโดดไปได้เลยปุ๊บอ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมกด
Okay.
spacebar หนึ่งทีนะครับให้มันรูปทรงประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ไปตามเป้าหมายที่มันกำหนดให้เราไปได้เลยนั่นเองนะครับบินมาตรงนี้เลยโอเคจากนั้นก็มาคุยกับไอ้เจ้า เลียนาเลยนั่นเองนะครับผมอ่าพอคุยเสร็จปุ๊บมันก็จะวาร์ปเรากลับมาที่เดิมนะครับก็ให้เรานั้นทำการไปคุยกับไอ้เจ้ายามเมื่อกี้เพื่อทำการส่ง quest โดยประมาณนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมคุยปุ๊บนะครับมันก็จะได้นะครับอันนี้มานั่นเองนะครับผมคริสตัลนะครับแล้วมันก็จะให้เรานั้นไปหาช่างอัปเกรดอาวุธนั่นเองนะครับผมซึ่งผมขอทำการทับ spawn ไปละกันเนาะก็ให้เรานั้นเดินตามเส้นทางที่เรานั้นจะไปตี monster เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับแต่พอมาถึงหัวโค้งตรงนี้ให้เรานั้นหยุดนะครับแล้วก็เดินไปตรงนู้นนั่นเองนะครับมันก็จะมีทางด้านเอ่อที่ตีช่างนั่นเองนะครับหรือว่าช่างอัปเดตอาวุธรออยู่นั่นเองนะครับก็ให้ทำการกดคุยไปได้หนึ่งรอบกดไปหนึ่งรอบนะครับให้มันสนทนาให้เสร็จนะครับหรือถ้าสมมุติคนไหนที่อยากจะข้ามก็กด double click ไปรัวๆเลยนั่นเองนะครับอ่ามันก็จะมอบหมายนะครับให้เรานั้นไปซื้อ item นะครับผมชนิดหนึ่งมาให้กับมันนั่นก็คือจะเป็นทางด้านน้ำยาฟื้นฟูนั่นเองนะครับจากเจ้าร้านตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็เราก็เดินไปตามมันนะเนาะพอลงมาตรงนี้เสร็จนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าก็ทำการคุยไปหนึ่งที่แล้วก็ซื้อน้ำยานะครับฟื้นฟูระดับหนึ่งนะมาหนึ่งชิ้นจากนั้นก็กลับไปให้มันนั่นเองนะครับผมอ่าพอมาถึงแล้วนะครับก็ทำการกดคลิกให้มันได้เลยเอ้ยไม่ใช่สิกดคุยกับมันนะครับผมหนึ่งรอบนะฮะมันก็จะเริ่มบทสนทนานะครับผมพอเริ่มบทสนทนาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเอาน้ำยาเราไปอย่ากินนะถ้ากินก็คือต้องไปซื้อใหม่นั่นเองนะครับผมณตอนนี้นะครับมันก็ให้เรานั้นไปคุยกับยามหน้าเมืองเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมแต่เดี๋ยวผมนั้นค่อยไปคุยผมขออธิบายสรรพคุณของการตีบวกอาวุธก่อนละกันนะครับซึ่งในการอัปเกรดอาวุธนะครับมันจำเป็นที่จะต้องไป craft วัตถุดิบและตามล่าหาวัตถุดิบเอามาให้ช่างอัปเกรดอาวุธนั่นเองนะครับผมแต่เรานั้นจำเป็นที่จะต้องมีอาวุธที่เราต้องการจะอัพนะครับผมเหมือนกันอยู่สองเล่มนั่นเองนะครับแล้วเราก็กดคลิกขวานะครับผมดูที่
Okay.
เอ็น พี ซี ตัวนี้แล้วก็ตามล่าหาชื่อนะครับว่าดาบที่เราต้องการอัพเนี่ยมันมีอยู่ในนี้หรือเปล่าอย่างเช่นนะครับณตอนนี้ผมต้องการจะอัพดาบนี้ใช่ไหมครับก็ให้เราหานะครับนี่เลยนะครับมันจะเป็นดาบเล่มนี้ให้ทำการกดคลิกขวาไปหนึ่งที่เพื่อทำการดูวัตถุดิบที่มันต้องการที่จะเอามาตีบวกเป็นดาบบวกหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการหาไอ้เจ้ากลมๆอันนี้นะครับผมก็ให้เรานั้นทำการเอาดาบนะครับที่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมมาย่อยได้ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่าจากนั้นนะครับก็ให้เรานั้นทำการหาชื่อดาบที่ตรงกับที่เรามีนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะตอนนี้นะครับผมก็เจอดาบที่ผมต้องการที่จะเอาไปย่อยแล้วกดไปได้เลยนะครับหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะได้เป็นลูกกลมๆอันนี้มานั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้เรานั้นกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับผมมันกดติ๊กถูกแล้วนะครับผมว่ามีส่วนผสมอันนี้แล้วนะครับเหลืออันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้นั่นเองนะครับซึ่งไอ้แร่นี้นะครับหาได้จากการมาซื้อตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่เลยมันมีโอกาสนะครับผมได้หินอัปเกรดอาวุธระดับสี่ดาวกับห้าดาวนั่นเองนะครับผมณตอนนี้นะครับที่มันต้องการก็คือระดับสี่ดาวนั่นเองนะครับผมซึ่งผมอ่ะก็มีอยู่แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมนั้นจะทำการกดสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมจะได้อะไร
Okay.
นี่เลยนะครับผมได้ระดับสี่ดาวมาหนึ่งอันสองอันนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าดวงไม่ดีเลยนั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเท่ากับเรานั้นได้ส่วนผสมมาอีกแล้วหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผมส่วนเจ้าอันนี้มันหาได้จากไหนนะครับผมไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับให้เรานั้นเดินมาตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าเดินมาคุยกับช่างขายอาวุธนะครับให้เราทำการกดคลิกไปหนึ่งทีมันจะมีอาวุธนะครับที่ไม่ค่อยได้แรมากสักเท่าไหร่ขายนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านแบบหลอมอาวุธพื้นฐานขายด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในส่วนประกอบในการตีอาวุธเป็นบวกหนึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วที่สำคัญปัจจัยหลักเลยนะครับที่เราตามหาอยู่นั่นก็คือไอ้เจ้าอันนี้ใช่ไหมครับผมซึ่งไอ้เจ้าอันเนี้ยหาได้จากการมาซื้อนะครับผมแร่บดสลายนั่นเองนะครับผมซื้อมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณต้องการเลยนี่นะครับผมจากนั้นก็ซื้อดาบมาหนึ่งเล่มก็ได้นะครับผมหรือเรานั้นจะเอาไอ้แร่บดสลายเนี่ยคลิกไปในดาบที่เรานั้นไม่ต้องการจะใช้แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับมันก็จะได้เป็นเจมอันนี้มานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันเนาะเช่นนะตอนนี้นะครับผมมีดาบเล่มนี้นะครับไม่ได้ใช้นะครับก็ทำการร่างนะครับผมแร่บทสลายกดลงไปเลยนี่เลยนั่นเองนะครับผมมันก็จะสุ่มนะครับผมโอกาสที่จะได้เจมอันนี้นั่นเองนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราขาดอะไรกันบ้างนี่เลยอุ้ยตอนนี้เราครบหมดทุกอย่างแล้วเพราะว่าผมได้ทำการซื้อแบบหล่ออาวุธพื้นฐานมาแล้วนะครับผมแล้วก็มีไอ้เจ้าเจมอันนี้ครบตามจำนวนแล้วนั่นเองนะครับเอาจริงๆนะดาบอะไม่จำเป็นที่ต้องมาเสียเงิน
Okay. Okay.
หกพัน นะครับผมมาซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับให้เราทำการเก็บนะครับผมไอ้แร่นี้นะครับที่ได้จากการออนไลน์หรือได้จากการทำ quest ต่างๆนานาเนี่ยเอาไปแลกตรง spawn ก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับผมวิธีการแลกก็ทับ spawn มาจากนั้นนะครับผมลงมาตรงนี้อ่าลงตามผมมาเลยนะครับแล้วก็เดินไปตรงซอกหลืบตรงนั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้เรานั้นมาทำการแลกกับ
Okay.
เอ็น พี ซี ตัวนี้นั่นเองนะครับผมโดยมันนั้นจะให้เรานั้นเก็บสะสมไอ้แร่อันนี้นะครับผมให้ครบห้าสิบอันเพื่อที่จะแลกนะครับผมเป็นทางด้าน key นะครับผมเอามาเปิดกล่องเป็นพวกนี้เลยนั่นเองนะครับผมเห็นปะมันก็มีโอกาสได้ดาบ rare ๆนะครับผมยิ่ง rare ที่สุดนะครับก็คือจะเป็นทางด้านสีส้มนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนั้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอสุ่มให้ดูอีกหนึ่งครั้งละกันเนาะนี่เลยเราได้ดาบ silver มานั่นเองนะครับผมก็เป็นดาบชนิดม่วงนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอทำการกลับไปตรงที่ตีบวกต่อละกันนะครับแล้วนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมนั้นจะลองมาตีบวกให้ดูละกันนะครับว่าจะติดร้อยหรือไม่นะครับเฮ้ยติดหรือเปล่านี่เลยนะตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการตีติดไปที่เรียบร้อยแล้วนี่เองนะครับผมในการตีนะครับไม่ต้องกลัวแตกนะครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วมันจะมีการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเราอีกหนึ่งช่องทางนั่นเองนะครับนั่นก็คือการใส่รูนให้กับชุดต่างๆของเรานั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับมันก็จะมีช่องใส่รูนเห็นไหมครับว่าสามารถใส่อัคนีได้นะครับผมถึงสามช่องเลยนั่นเองนะครับไอ้เจ้าอัคนีอันนี้นะครับหาได้จากการไปตี monster ตีบอสนั่นเองนะครับผมส่วนอัคนีเนี่ยมันรูปหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมครับผมทุกคนอาจจะสงสัยเดี๋ยวผมนั้นมีสาธิตให้ดูด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เลยเหรียญอัคนีนะครับผมหรือว่า gem นั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นรูปหน้าต่างแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งแต่ละสีนะครับผมมันจะเพิ่มความสามารถแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับสีฟ้ามันก็จะเพิ่มพลังโจมตีในรูปแบบ
Okay.
skill บวก แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังเพิ่ม mana สูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมโดยประมาณเนาะซึ่งแต่ละ gem มันจะมีรายละเอียดและคำอธิบายบอกนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมนั้นจะขอทำการใส่
Okay.
gem อันนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ gem อันนี้ละกันเนาะให้กับทางด้านนี้เลยโล่ของเรานั่นเองนะครับวิธีการใส่ก็ทำการลากนะครับผมลงโล่ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมไม่มีวันแตกแน่นอนนั่นเองนะครับแต่สำหรับคนไหนที่อยากจะถอด gem นะครับผมไปใส่อันอื่นนะก็ให้ซื้อนี่เลยตัวถอดอัคนีนะครับผมคลิกไปที่เกาะที่เราต้องการจะถอดเลยนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการใส่ gem แล้วก็วิธีการถอด gem แล้วก็จะเป็นทางด้านวิธีการ craft นั่นเองนะครับผมหรือว่าตีบวกอาวุธโดยประมาณนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรานั้นทำการทำภารกิจต่อเลยดีกว่านะครับโดยการไปคุยกับยามหน้าเมืองนั่นเองนะครับผมและณตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการคุยกับยามหน้าเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วยามหน้าเมืองนะครับเขาก็มอบหน้าที่นะครับให้เรานั้นไปกำจัดสลามนะครับผมในจุดที่เราเพิ่งปลดล็อกไปนั่นเองนะครับผมก็ให้เราทำการบินไปได้เลยเออผมต้องบอกก่อนนะครับผมดาบทุกดาบเนี่ยมันจะมี skill ติดตัวของดาบด้วยเองนะครับผมวิธีการใช้ skill ของดาบก็กดคลิกขวานั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ผมใช้ดาบ Legend นะครับเดี๋ยวผมจะมาใช้ skill ของดาบ Legend ดูนะครับว่ามันจะโหดและจะโกงขนาดไหนนี่เลยนะครับผมดาบของ Legend นะครับมันจะเป็นการปล่อยควันนะครับผมไปโจมตีศัตรูนะครับผมหรือว่า monster ที่อยู่รอบตัวเราเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะแล้วนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับในการฟาร์มสลามให้ครบตามจำนวนแล้วก็เอา quest ไปส่งก่อนละกันเนาะโอเคครับนะตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มนะครับผมจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เองนะครับผมบอกเลยว่า skill ของดาบนี้ค่อนข้างที่จะโกงพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมแล้วนะตอนนี้นะครับผมเขาก็จะให้ผมนั้นไปคุยกับแมรี่นั่นเองนะครับเออจะเป็นทางด้านจุดหน้าเมืองนั่นเองนะครับที่เรามาเนาะงั้นเดี๋ยวผมขอทำการตัดไปตอนที่คุยเลยแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับลูกศรมันก็มาสิ้นสุดตรงที่แมรี่ตัวนี้นั่นเองนะครับก็ให้เราทำการกดคุยไปได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วนะตอนนี้นะครับเขาก็ให้เรานั้นเดินทางไปบริเวณอุปกรณ์ teleport นั่นเองนะครับผมอ๋ออุปกรณ์ teleport ก็อยู่หน้าประตู warp เลยนั่นเองนะครับผมรูปทรงของอุปกรณ์ teleport ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแต่ณตอนนี้เขาไม่ได้ให้เรานั้นมาจุดตรงนู้นนั่นเองนะครับผมเขาให้เราไปอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการบินไปละกันนะครับต้องบินไปอย่างเดียวฮึบโอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นจุดยังไงและดูเหมือนว่ามันนั้นจะให้เรานั้นไปอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมนั้นจะทำการรีบไปละกันเนาะแต่ยังมีข้อดีนะครับที่เขายังมี balloon jump ตรงนี้อีกนั่นเองนะครับไม่งั้นเราก็คงแบบว่า ต้องเดินไปนั่นเองนะครับผมมันให้เรานั้นมาฆ่าหมานั่นเองนะครับผมจำนวนหนึ่งร้อยตัวนะครับผมกับไอหมาตัวเลเวลยี่สิบจำนวนยี่สิบตัวนั่นเองนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอทำการไปกำจัดหมาเหล่านี้ก่อนละกันนะครับโดยการใช้ดาบ legend เนี่ยแหละนะครับผมในการกำจัดเนาะงั้นเพื่อไม่การเสียเวลาเรากำจัดมันเลยดีกว่าครับแล้วในตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการกำจัดนะครับผม monster ตามที่แมรี่นั้นมอบหมายให้ทำจนเสร็จครบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะต้องทำการเดินทางกลับแล้วก็ไปคุยกับแมรี่ตัวเดิมนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขอทำการตัดไปตอนที่คุยกับแมรี่เลยละกันเนาะและณตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการมายืนอยู่ตรงหน้าแมรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมให้ทำการส่ง quest ไปให้ที่แมรี่นะครับผมจากนั้นนะครับเขาให้เรานะไปคุยกับแมรี่ฮะไปคุยกับแมรี่อีกตัวหนึ่งเหรออืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอทำการ teleport ไปตรงจุด warp หรือจุด jumper เลยละกันนะครับผมรู้สึกว่าแมรี่อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่กลางป่านี่เองนะครับผมหรือว่าตัวที่เรานั้นเคยคุยไปนั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมจะพาทุกคนไปดูกันนั่นเองนะครับผมหรือว่าเรานั้นจะไปดูพร้อมๆกันเลยนั่นเองนะครับว่าจะเป็นตัวที่เรานั้นคิดไว้อยู่หรือเปล่าผลสรุปแล้วนะครับผมไม่ใช่ตัวที่เรานั้นคิดไว้นั่นเองนะครับผมแต่เป็นอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ผมก็เดินทางมาอยู่ในป่านะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ถึงตัวแมรี่แล้วเลยละกันนะครับรู้สึกว่าผมนั้นจะเจอเส้นทางนะครับแล้วก็เดินตามทางมานะครับจนมาเจอกับหมู่บ้านนักล่าเลยนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นอีกเมืองหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่าพอเรามาคุยกับเจ้าแมรี่ตัวนี้นะครับผมมันก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับผมในเมืองที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในเมืองที่สองนี้นะครับเดี๋ยวผมนั้นจะพาทุกคนมาผจญภัยกันในอีก
Okay.
อี พี หนึ่งนั่นเองนะครับเนื่องจากระบบค่อนข้างที่จะเยอะแยะพอสมควรเลยนั่นเองนะครับรีวิวคลิปเดียวคงไม่หมดนั่นเองนะครับสำหรับเมืองสองนั้นใครอยากจะให้มาเร็วๆนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ละกันเนาะนี่เลยนะครับผมนะตอนนี้เราก็ได้ทำการปลดล็อกเสาวาร์ปไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองนะครับผมเวลาเรามาก็บอกเลยว่าไม่ต้องบินมาให้เสียเวลานะเราก็แค่มาคลิกที่เสานี้นะครับแล้วก็ทำการ teleport นะครับผมเพื่อทำการกลับ ไปในเมืองแรกได้เลยนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากเลยนั่นเองนะครับผม อี พี ที่สองนั้นเดี๋ยวเรานั้นจะพาทุกคนไปผจญภัยกับ dungeon นะครับผมเอาง่ายๆนะครับผมตรงนี้ก็สามารถไป dungeon ได้แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ผมนั้นขอไป spoil ใน อี พี ที่สองละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือเจอใหม่ stream หน้าส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย